สวัสดีครับ สวัสดีวันสงกรานต์ วันปีใหม่ไทย และวันปี๋ใหม่เมืองของเราชาวล้านนา ตามประเพณีดั้งเดิมของเราเนี่ยนะครับ วันสงกรานต์คือวันที่บุตรหลานครอบครัวจะกลับมาบ้าน เพื่อที่จะมารดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่ในครอบครัว จากพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เพื่อความเป็นสิริมงคล อีกนัยยะหนึ่งก็คือเป็นการมาขอขมาลาโทษ วันสงกรานต์หรือวันปี๋ใหม่เมืองของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ซึ่งถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่ เป็นบ้านหลังใหญ่ ก็จะเปิดโอกาสนะครับ ให้คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ นักศึกษานะครับ รุ่นใหม่ๆ ได้มีโอกาสมารดน้ำขอพรผู้ใหญ่ ตั้งแต่ท่านที่เกษียณอายุราชการไปแล้ว ซึ่งเป็นผู้สร้างมหาวิทยาลัยแห่งนี้มา รวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ของมหาวิทยาลัยของเรา ครับ ในช่วงของเวลาของสงกรานต์นี้นะครับ บุคลากรของเรานะครับ อาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษาที่มีความประสงค์ที่จะกลับบ้านเพื่อไปพบกับครอบครัวอันเป็นที่รักของตนเองนะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ เดินทางไปมาด้วยความปลอดภัยนะครับ ขับขี่อย่างระมัดระวัง และก็ใช้สติต่างๆนะครับ ให้ประคองตนนะครับ ให้มีสติอยู่ตลอดเวลา สามารถที่จะกลับมาอย่างมีความสุขนะครับ หลังจากที่ไปสร้างความสุขในครอบครัวแล้ว กลับมาร่วมกันนะครับ ทำงานกันต่อไป สวัสดีครับ